สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ผมมา ดูหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผมอาจจะดูรกๆเลอะๆเทอะๆนะครับผม นี่ครับนี่คือ จอผมครับ มันจะเลอะๆเทอะๆไปหน่อยนะครับผม บอกอะไรไม่อย่างหน้าจอเลอะๆเทอะๆนะ นี่คือไฟล์ GTA ตั้งไว้ที่5 บาท นี่ในเกมว่าออกก่อนแล้วกัน ออกก่อนเพื่อความปลอดภัย ต่อทรัพย์สินเงินทอง เป็นไร นี่คือเฟซของผมครับ นี่ใครอยากดูหน้าของเพียน อยากมาดูที่นี่ครับ เฮ้ยไม่อยาก ไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวเขาให้นั่นเดี๋ยวเขาให้นั่นนะเดี๋ยวเขาโกรธเคืองแค้นนะแค้นเดี๋ยวมันโกรธเคืองแค้นกูเชี่ยประมาณแม่ง เปิดเฟซมันเจอมันแค้น หน้าเดสก์ท็อปมันลกๆแล้วไปหน่อย นี่ครับ นะครับผม
โว้
โคตรจะช้าเลยนะครับผมแต่ผมอัดหน้าจอเลย มันแหลกมากครับมันแหลกมากเวลาเปิดเพลงมันแหลกอะ ใครมีวิธีแก้มั่งบอกหน่อยนะครับผม เอ้ยผมลืมอย่างนึงเอ้ยนี่ครับแสดงอ่ะจะตลอด ตั้งค่า เปิด นี่คลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้แต่ไม่ได้ลงนะ ไม่คือมันยังไงอะ ผมไม่รู้มันยังไง ตั้งค่าแบบสูง ปรับกันหมดตรงนี้ปรับมันหมดนะ เนี่ยเริ่มเอฟเนี่ยมันอื่นๆเนี่ย เนี่ยว่าที่ เนี่ยที่พลังงาน อะไร ประมาณนี้นะครับนี่ตั้งค่าบันทึกวิดีโอนะครับผม นะครับลดคำโลโก้นะครับผม ถ้าถึง ประมาณสักกี่ subscribe ดีเปิดหน้า100 sub 100 sub เปิดหน้า ใครอยากเห็นหน้า ต้อง100 sub บอกไว้ให้ต้อง100 sub เท่านั้นนะ ถ้า100ไม่ถึง100 sub ก็ไม่เปิด มันปิดเป็ดอัตโนมัตินะ
อืม
บันทึกนี่อ่ะ ปรับอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ ไม่ต้องมายุ่งมันไม่ต้องมายุ่งครับ นี่ mod เชี่ยไม่รู้ mod เชี่ยไม่รู้ mod เชี่ยมีไมค์ครับด้วย มีไมค์ครับด้วยครับเนี่ยดูไปเชี่ยวะดูเชี่ยอะไรวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอสัตว์เข้าไป
เอาคนลงเอา
ดูไกลๆโอ้โหโคตรสวยครับลองเข้าไป สัตว์
อะไรวะ
เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องหาเลย เฮ้ยผมลืมไปแล้วว่าผมจะมาบอกว่าอีกตัวหนึ่งผมอยู่แกงกินปาร์ตี้ด้วยนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ